บี เกิดอะไรขึ้น บี สองทีมวอลเลย์บอลชายหาดสาวไทยสร้างชื่อเสียงในเวทีโลกแต่สุดท้ายก็ต้องหยุดเส้นทางไว้ที่อันดับ เก้า ร่วมในศึก FIVB Challenge Nuvali สองพันยี่สิบห้า ที่ฟิลิปปินส์เรื่องราวนี้ไม่ได้จบแค่นั้นเพราะเส้นทางของพวกเธอเต็มไปด้วยความท้าทายและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาไทยรุ่นใหม่ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดระดับโลก FIVB Volleyball World Beach Pro Tour Challenge Nuvali สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองนูวาลีประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นการแข่งขันเก็บคะแนนสะสมสำคัญของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB สองทีมชาติไทยได้โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจสามารถฝ่าฟันอุปสรรคจนเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแต่ก็ต้องยุติเส้นทางไว้เพียงแค่นั้นเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีม ที เอช เอ สอง ซึ่งประกอบไปด้วย ส้ม ธนรัศมิ์ฐา อุดมฉวีและ เบรฟ รำไพพฤทธิ์ นุ่มวงศ์มือวางอันดับ สิบเก้า ของรายการสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ด้วยการต่อสู้อย่างสุดกำลังกับทีมแกร่งจากลิทัวเนียพอลคีนรอบพลิกมือวางอันดับ สอง ผลการแข่งขันออกมาอย่างสูสี หนึ่งสอง เซต สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก สิบ สิบห้า ถึงแม้จะพ่ายแพ้แต่พวกเธอก็แสดงให้เห็นถึงสปิริตนักสู้และจบการแข่งขันด้วยอันดับ เก้า ร่วม อีกหนึ่งทีมความหวังอย่าง ที เอช เอ หนึ่ง ที่มี ไบร์ท ธาราวดี นาราพลภัสและ เบส วรพีชยากร ก้องภพศรุตาวดีมือวางอันดับ สิบสาม ก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากเช่นกันพวกเธอพ่ายให้กับทีมจากเอสโตเนียฮอลเลสเรเมกมือวางอันดับ สิบสี่ ด้วยสกอร์ หนึ่งสอง เซต สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบ สิบห้า ทำให้ต้องจบเส้นทางที่อันดับ เก้า ร่วมเช่นเดียวกัน บี แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ บี หลายคนอาจมองว่าอันดับ เก้า ร่วมไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่ในวงการกีฬาระดับโลกการเข้าถึงรอบลึกๆได้นั้นถือเป็นเรื่องที่ยากมากและแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักกีฬาไทยที่ สามารถต่อสู้กับทีมชั้นนำของโลกได้อย่างสูสี บี แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมไทยไปได้ไกลขนาดนี้บีนอกจากความสามารถเฉพาะตัวของนักกีฬาแต่ละคนแล้วการฝึกซ้อมอย่างหนักการวางแผนที่ดีของทีมงานโค้ชและที่สำคัญที่สุดคือใจสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆล้วนเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ บี แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นต่าง บี บางคนอาจมองว่าการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนยังไม่เพียงพอทำให้นักกีฬาไทยเสียเปรียบในการแข่งขันกับชาติอื่นๆที่มีการลงทุนมากกว่า บีคำถามชวนคิด บีคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทีมวอลเลย์บอลชายหาดสาวไทยต้องพัฒนาต่อไปเพื่อก้าวไปสู่การคว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันระดับโลกและคุณคิดว่าเราในฐานะคนไทยจะสามารถสนับสนุนนักกีฬาของเราได้อย่างไรบ้างมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย